สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หมวยหนุ่ม กรรชัย พูดชัดกลางรายการสรยุทธจะไปช่องไหน สืบเนื่องจากกรณีที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกหนังสือชี้แจงการพักโทษนายสรยุทธ สุทัศนะจินดาพิธีกรข่าวชื่อดังก็เข้าเกณฑ์การพักโทษจะได้ออกจากเรือนจำ สิบสี่ มีนาคมนี้โดยผู้ที่ได้รับการพักโทษจะต้องได้รับโทษต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของการพักโทษและเหลือโทษที่ต้องรับไม่เกินห้าปีล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้พูดกลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าจะไปอยู่ที่โน่นที่นี่ไม่ใช่จะมาที่นี่หมวย อริสราเผยต่ออีกว่าตอนที่มีโอกาสได้คุยกับพี่สรยุทธพี่สรยุทธบอกว่าถ้าวันไหนได้ออกจากเรือนจำวันรุ่งขึ้นจะมาสถานีเลยอย่างไรก็ตามจะมีการกลับมาทำงานแน่นอนแต่จะทำงานเลยหรือเปล่ายังไม่บอกพร้อมทั้งยืนยันว่ากลับมาที่ช่องนี้ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ